ใครที่ปลูกดาวเรืองต้องฟังทางนี้ครับผม อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะ เพราะว่าเราจะมาบอกเทคนิคการปลูกดาวเรืองโดยใช้เจ้าช้างน้อยครับ ใครที่ปลูกดาวเรืองอยู่นะ แล้วประสบปัญหาเรื่องของแรงงานนะครับ ในเรื่องของการเตรียมดินการตัดกลบโคนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เจ้าช้างน้อยนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
พรวนดินได้ลึกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ดินฟูดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ พรวนดินแข็งๆอย่างนี้ได้เลยนะครับนะครับ ไม่ต้องไถนะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีวิธีการใช้งานอยู่ ซึ่งน้องเขาก็สอนทั้งหมดนะครับ ว่าว่าใช้งานยังไงให้พรวนลงไปให้ลึกนะครับ แล้วก็ให้ละเอียดนะครับ
นะครับ เราใช้ช้างน้อยนะครับ เจ้าช้างน้อยคันนี้เนี่ยในการกลบโคลนนะ นี่ครับ นี่นี่ โอ้ โคตรใหญ่อะ เนี่ย ดูดิ
ฮิโนต้านะครับช้างน้อยนะครับ เพราะว่าเรา ได้ทดสอบได้ลงพื้นที่นะครับ ได้ลงของจริงได้เห็นกับตาแล้วครับ ว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเขาทำได้หลายฟังก์ชันในตัวเดียวนะครับ เพราะว่า จะพรวนดินก็ได้ จะสาดดินก็ได้จะขึ้นร่องก็ได้นะครับ ซึ่งตอบโจทย์หมดเลยนะครับ แต่โดยเฉพาะผมในทำดาวเรืองเนี่ยก็คือในเรื่องของการพรวนดินแล้วก็สาดดิน การกลบโคนเนี่ยดาวเรืองเนี่ยจำเป็นมากนะครับ ต้องกลบซึ่งเจ้าช้างน้อยเนี่ยตอบโจทย์มากครับเพราะสาดดินเข้ามาเนี่ยกลบโคนเข้ามาได้ลึกมากนะครับ
ช้างน้อยสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นดินแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกล่องกลบโคน นี่คือการแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดโทรมาถามเลยได้นะครับ บ๊ายบาย